Sharing love today. All the time we pray that we will stay to tell the world about the greatest love. Sharing love today. The love which come from heaven above. That is the love which pours from all the heart. Sharing love today. แบ่งปันรักวัน
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ Light and Guidance ขยายเขตแดนให้กว้างไกล ตอนที่ สิบเก้า เรามาถึงตอนที่ต้องเล่าสู่กันฟังเรื่องการก่อตั้งคริสตจักรร่มเย็น ถ้าจะเปรียบไม้หมอนแต่ละท่อนของทางรถไฟสายมรณะที่กาญจนบุรี เสมือนดวงชีวิตหนึ่งของเฉลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ที่สังเวยให้กับการสร้างทางรถไฟสายนี้ ก็อาจจะเปรียบอิฐแต่ละก้อนที่ก่อขึ้นเป็นตัวอาคารคริสตจักรร่มเย็น กับหยาดเหงื่อและน้ำตาแต่ละหยดของชวนพิษกับวีรชัยได้เช่นกัน หยดเหงื่อและหยาดน้ำตาเหล่านั้นจึงกลายเป็นบทเรียนอันสูงค่ายิ่งต่ออนุชนหรือชนรุ่นหลัง ในการคิดก่อตั้งคริสตจักร ดังที่วีรชัยได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าเราจะทำอะไร เราก็ควรจะแน่ใจว่าสิ่งนั้นมาจากพระเจ้า สิ่งที่เราคิดว่ามาจากพระเจ้านั้น ไม่จำเป็นที่ทุกคนต้องเห็นด้วยเสมอไป และการเห็นด้วยของคนส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เสมอไปเช่นกัน การทำอะไรก็ตามต้องเคารพเสียงคนส่วนใหญ่ แต่ถ้าเรารู้และมั่นใจว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เราก็ต้องยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อว่าพระเจ้าให้เราทำสิ่งนั้น และแม้ว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นเป็นน้ำพระทัย ก็ไม่ใช่ว่าง่ายหรือราบรื่นเสมอไป หรือจะนั่งรอให้เงินมันตกลงมาเอง และเราต้องไม่ขมขื่นว่า ทำไมบางคนไม่เห็นด้วย ทั้งๆที่เราทำดี อะไรที่พระเจ้าให้ทำมันไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะแบกได้ พระเจ้าผู้สร้างโลกที่ยิ่งใหญ่ จะช่วยเราให้สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เท่ากับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ และถ้าเราสงสัย ก็ให้สงสัย ความสงสัยของเราเอง เพราะเราไม่ได้ทำให้พระเจ้า แต่พระองค์ใช้ให้เราทำ ดังนั้นเราทำได้ก็เพราะพระองค์ใช้เราทำ ถ้าพระเจ้าทรงเรียกให้ทำ ก็ไม่มีอะไรใหญ่เกินกว่าไปที่เราจะทำไม่ได้ ดังนั้น แม้ว่าผู้ปกครองของคริสตจักรเอกมัยหลายคนจะไม่เห็นด้วย ที่จะย้ายโบสถ์จากเอกมัยมาสร้างโบสถ์ใหม่ที่บริเวณถนนพัฒนาการ ซึ่งในขณะนั้น ถือว่าห่างไกลมากและการคมนาคมก็ยังไม่สะดวกเหมือนใน สมัยนี้คือท่านผู้ฟังครับยุคปัจจุบันนี้กำลังเป็นรถไฟฟ้าไปหมดแล้วครับ รถไฟความเร็วสูง จะไปเชื่อมต่อกับต่างประเทศด้วยแล้วก็ไปทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะเมืองหลวงตัวนี้สร้างขึ้นมานี่เสร็จแล้วแล้วก็เริ่มแล้วเดินแล้วบางจุดนะครับการเชื่อมต่อก็ยังก่อสร้างต่อไปนี่คือความเจริญรุ่งเรืองจากยุคนั้นมาสู่ยุคนี้ แต่ขอบพระคุณพระเจ้าที่สมาชิกส่วนใหญ่เห็นด้วย อีกทั้งผู้ปกครองวิชัยตังคสมบัติ ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้จัดการบริษัทโคคาโคล่าเอ็กซ์ปอร์ตคอร์ปอเรชั่นจำกัดที่ประเทศเวียดนาม ได้รับความมั่นใจจากพระเจ้าให้ซื้อที่ดิน และสร้างโบสถ์ใหม่ และวีรชัยก็มีความมั่นใจลึกๆว่าสิ่งนี้เป็นการทรงนำของพระเจ้า เขาจึงได้ตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งมีเนื้อที่ไร่กว่า ในราคาประมาณสองล้านกว่าเพื่อเตรียมการก่อสร้างคริสตจักรร่มเย็นต่อไป อย่างไรก็ตามแม้จะซื้อที่ดินแล้วแต่วีรชัยก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำการก่อสร้างอย่างไร นั่นคือจะซื้อวัสดุอุปกรณ์เองแล้วจ้างคนมาก่อสร้างหรือจะจ้างบริษัทรับเหมา ก่อสร้างทั้งหมด ทั้งนี้เพราะไม่มีใครมีความรู้ในการก่อสร้างเลย แม้กรรมการจะประชุมกันหลายครั้งแต่ก็ไม่มีข้อยุติได้ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งต่างๆเพื่อการนี้โดยเฉพาะ นั่นคือพระองค์ทรงนำธีรชัยสลานลมซึ่งจบวิศวกรรมศาสตร์และมีความรู้ด้านการก่อสร้างเป็นอย่างดี อีกทั้งรู้จักกับวีรชัยตั้งแต่เขายังเริ่มรับใช้พระเจ้าใหม่ๆ ธีรชัยสลานลมอธิษฐานต่อพระเจ้า และได้รับความมั่นใจว่า ต้องเข้ามาช่วยสร้างโบสถ์ใหม่ ข้อสรุปในการก่อสร้างอาคารคริสตจักรร่มเย็นจึงเกิดขึ้นได้ ท่านผู้ฟังครับการจัดเตรียมของพระเจ้ามีขั้นตอนมีระยะเวลา ฉะนั้นเมื่อเราเชื่อพระเจ้าจะต้องมีความมั่นใจเหมือนอาจารย์วีรชัยโกแวหรือนามสลัด พอถึงเวลาลงมือสร้างคริสตจักรร่มเย็น ซึ่งการตั้งชื่อ ในซอยร่มเย็นก็เป็นชื่อของคริสตจักรที่ต้องใช้เงินประมาณสิบเอ็ดล้านบาทนั้นในตอนแรก วีรชัยมีเงินที่ได้จากการขายคริสตจักรเอกมัย คืนให้หน่วยงานของมิชชั่นเป็นเงินสองล้านบาท ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ จากบรรดาสมาชิกที่ได้ทำสัญญาถวายประมาณหนึ่งล้านบาท และจากการกู้ยืมจากคณะคริสเตียนสัมพันธ์ แห่งประเทศไทยประมาณหนึ่งล้านบาท และจากบุคคลต่างๆจากคริสตจักรของเพื่อนที่สิงคโปร์ จากคริสตจักรต่างๆในกลุ่มคริสเตียนสัมพันธ์ในภาคพื้น แถบเอเชียแปซิฟิก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากธนาคารกรุงเทพ ซึ่งแหล่งเงินกู้หลังนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ยิ่ง โดยสิริฉายผู้รวบรวมข้อมูลได้เล่าเรื่องนี้ว่ากว่าจะเป็นศาสนาจารย์วีรชัยโกแวร์ ไม่ง่าย ฟังเล่าเรื่องนี้ต่อครับ เพื่อผู้รับเหมาเชิญผู้จัดการธนาคารมาคุย ผู้จัดการถามว่าอาจารย์วีรชัยสามารถเอาที่ดินค้ำประกันได้ไหม อาจารย์บอกว่าไม่ได้ เพราะได้เอาที่เข้ามูลนิธิแล้ว ท่านผู้ฟังมองมุมนี้ให้ดีนะครับผมเล่ามาถึงตอนนี้จากประสบการณ์สิ่งที่เราเรียนรู้ บางครั้งถ้าเราทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมา ความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ ฉะนั้นมุมนี้น่าสนใจวิเคราะห์กันนะครับ โดยเฉพาะผู้รับใช้ของพระเจ้า ผู้จัดการถามว่าจะได้เงินเดือนแน่นอนไหมเดือนละเท่าไหร่ และได้จากที่ไหนบ้าง อาจารย์ก็ตอบไม่ได้ ผู้จัดการธนาคารลำบากใจมากว่าจะได้เงินคืนอย่างไร ผลที่สุดอาจารย์บอกกับผู้จัดการว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และพระเจ้าทรงให้ผมนำมาสร้างอาคารหลังนี้ ถ้าผู้จัดการจะให้ผมกู้เงิน ผมบอกให้อย่างนี้ว่า ถ้าคุณสามารถเชื่อพระเจ้าที่ผมเชื่ออยู่นี้ ว่าจะใช้คืนคุณได้ คุณก็ให้ผมกู้ก็แล้วกัน แต่ถ้าคุณไม่สามารถเชื่อได้ว่าพระเจ้าของผมสามารถช่วยผมได้ ผมก็ไม่มีหลักฐานอื่น ในที่สุด ท่านผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผู้จัดการอนุมัติให้กู้เงินหนึ่งล้านบาทซึ่งตัวของ สลัดหรืออาจารย์วีรชัยก็งงและแปลกใจมาก อย่างไรก็ตามขณะที่กำลังก่อสร้างโบสถ์ที่เกิดขึ้นเป็นการเกิดปัญหาจ่ายเงินค่างวดขึ้นมาอีกแก่ผู้รับเหมา ซึ่งเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความเชื่อ และความอดทนของวีรชัยกับชวนพิษ จนถึงขนาดความเชื่อของเขาตกลงมาที่เลขศูนย์ อันเป็นเหตุ ให้เขาต้องแสวงหาหนังสือเกี่ยวกับความเชื่อ มากมายมาอ่าน โดยเฉพาะหนังสือ เรื่องมิติที่สี่นำชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ที่เขียนโดยดอกเตอร์พอล ยองกีโช ซึ่งเป็นหนังสือที่ดอกเตอร์โชแบ่งปันประสบการณ์ในช่วงระหว่างการก่อสร้างคริสตจักรใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลี ที่ในระหว่างนั้นความเชื่อของ ดอกเตอร์โชก็ได้ตกลงต่ำเลขศูนย์เหมือนกัน จนถึงขั้นที่เขาคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ พระเป็นเจ้าได้ทรงตักเตือนว่ากล่าวเขา จากนั้นก็พลิกสถานการณ์ให้กลับดีขึ้นเป็นลำดับ หนังสือเล่มนี้จึงเป็นการหนุนใจและให้บทเรียนแก่ผู้ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ท่านผู้ฟังก็ก็คือเลขศูนย์ ในที่สุดวีรชัยก็ต้องไปขอกู้เงินระยะสั้นจากธนาคารกรุงเทพอีก สองสาม ครั้ง และจ่ายเป็นงวดงวด จ่ายคืนให้กับธนาคารนะครับ และพระเป็นเจ้าก็ทรงเมตตาเขาสามารถจ่ายเงินคืนได้ทุกงวด รวมทั้งได้กู้เงินจากคริสตจักรในสิงคโปร์ซึ่งเขากับศิษยาภิบาลนั้นเป็นเพื่อนรักผู้รับใช้ด้วยกัน แต่วิกฤตทางการเงินก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก สิริฉายได้เล่าว่าการสร้างโบสถ์ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อมีวิกฤตก็ต้องใช้เงิน ในที่สุด เมื่อจนตรอกขึ้นมาต้องไปให้คุณชวนพิษเขียนเช็คล่วงหน้าโดยไม่มีเงินให้ผู้รับเหมา เช็คแต่ละใบเป็นเลขหลักล้าน อาจารย์วีรชัยพูดเล่นๆกับคุณชวนพิษว่า ถ้าผมเขียนเช็คไม่มีเงิน แล้วโดนจับ คุณช่วยผมไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคุณ ผมช่วยได้ ท่านผู้ฟังครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ฟังแล้ว ทำให้เราทุกคนก็สะท้อนใจ กับผู้รับใช้อย่างท่านทั้งสอง พระเจ้าทรงเมตตาในชั่วข้ามคืนครับ อาจารย์วีรชัยสามารถเอาเงินเข้าบัญชีได้ ไม่เคยปรากฏว่ามีเช็คเด้ง เวลานั้นอาจารย์ต้องไปเทศนาในต่างประเทศเพื่อเรียรายเงินตามที่ต่างๆแต่ก็ได้ไม่มากนักแต่ผ่านพ้นไปได้ด้วยพระคุณของพระเจ้า ท่านผู้ฟังครับ ฟังเล่าต่อนะครับเรื่องนี้ยังมีอะไรที่ทำให้เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเรามาก ด้วยเหตุนี้การใช้จ่ายเงินทองส่วนตัวของครอบครัว จึงอัตคัด ไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียนลูกซึ่งตอนนั้นแต่ละคนศึกษาในสถาบันที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง รวมทั้งการส่งเบี้ยประกันชีวิต ทั้งวีรชัยกับชวนพิษ จึงต้องหาเงินตัวเป็นเกลียว โดยเฉพาะชวนพิษที่ต้องทำงานฝีมือและทำขนมขาย เพื่อหาเงินเข้าโบสถ์ อีกทั้งยังต้องไปทำงานบางเวลา มากมายตามที่ต่างๆนอกเหนือจาก งานประจำในตำแหน่งผู้จัดการที่ร้านหนังสือเรเดียน ครับซึ่งเดิมทีหนังสือเรเดียนนี่เป็นร้านประทีปธรรมบรรณาคาร ที่ชวนพิษเคยเป็นผู้จัดการและต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคริสตจักรร่มเย็น ได้ใช้ได้ซื้อร้านนี้ จากคณะคริสเตียนสัมพันธ์เพื่อจะมาเปิดร้านในบริเวณโบสถ์ ด้วยการสอนภาษาอังกฤษที่คริสตจักรเสรีภาพ และที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยอันเป็นช่วงเวลาที่หนักและเหนื่อยยากที่สุดในชีวิตของชวนพิษ ส่วนอาจารย์วีรชัยนั้นต้องหักเงินเดือนตัวเองครึ่งหนึ่งทุกเดือนเป็นเวลากว่าห้าปีเพื่อนำเงินไปใช้หนี้ ทั้งนี้พอทุกอาทิตย์ต้นเดือนคริสตจักรจะจัดให้มีการถวายทรัพย์พิเศษรอบสอง เพื่อใช้ในการสร้างโบสถ์ อย่างไรก็ตาม ขอบคุณพระเจ้า ที่แม้สมาชิกจะไม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เงินถวายกลับเพิ่มขึ้น นี่เป็นพระคุณของพระเจ้านะครับมีพอสำหรับ ผู้รับใช้ทั้งสองท่านนี้นะครับและผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ปกครองวิชัยผู้ปกครองธีรชัยที่ร่วมกัน ทำให้ สิ่งนี้เกิดขึ้นจนสำเร็จ เหตุการณ์หนึ่งซึ่งวิกฤตที่สุดในชีวิตของวีรชัย อันเป็นช่วงที่เขาอธิษฐานและร้องไห้อย่างหนัก ทั้งนี้เนื่องจากนักธุรกิจคนหนึ่งที่ได้สนับสนุนการย้ายโบสถ์จากเอกมัยมาซื้อที่ดินที่ซอยร่มเย็น และรับปากว่าจะซื้อโบสถ์เดิม อีกทั้งสัญญากว่าว่าจะถวายเงินสิบรถจากรายได้ในการทำธุรกิจ นักธุรกิจคนนั้นได้จ่ายเงินมาส่วนหนึ่งแล้ว เงินจำนวนนี้เมื่อรวมกับเงินถวายจากดอกเตอร์โช ทำให้คุณทำให้สามารถซื้อที่ดินที่ถนนพัฒนาการเพื่อสร้างโบสถ์ร่มเย็นได้ แต่ ในภายหลัง เกิดเหตุการณ์ วิกฤตทางเศรษฐกิจ ทำให้เขาไม่สามารถจ่ายเงินทั้งหมดได้ วีรชัยจึงขายโบสถ์เอกมัยคืน ให้มิชชันนารี ดังที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นแล้วนั่นแหละครับ แต่ด้วยความสัตย์ซื่อ และไม่อยากให้พระเจ้าเสียชื่อ เขาจึงเขียนสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรว่า จะใช้ คืนเงินทั้งหมด ที่นักธุรกิจคนนั้นจ่ายมาแล้วโดยมีเงื่อนไขว่าในเวลาที่โบสถ์มีเงิน อย่างไรก็ตาม นักธุรกิจคนนั้นกลับต้องการเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยในทันที ซึ่งขณะนั้นภาวะทางการเงินของคริสตจักรยังไม่มั่นคง และเขายังได้เรียกร้องโบสถ์ให้จ่ายเงินคืนเป็นจำนวนสามล้านกว่าบาทภายในเวลาหนึ่งเดือน มิฉะนั้นจะต้องฟ้องร้องต่อศาล ให้ทำการบังคับ แต่ด้วยความช่วยเหลือจากทางการเงินบางส่วน จากผู้ปกครองวิชัยตังคสมบัติ ซึ่งขณะนั้นทำงานอยู่ที่ประเทศเวียดนาม รวมทั้งเงินกู้ จากต่างประเทศ และวีรชัยยังต้องขายรถยนต์ที่มีผู้ถวายให้ เพื่อรวบรวมเงินใช้หนี้ทำให้เขาผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้มาได้อย่างหวุดหวิด ท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อ ความมุ่งมั่น ความกล้าตัดสินใจ ปักธงชัย แน่วแน่ อดทน พระเจ้ามีทางทุกครั้ง สำหรับวีรชัยและชวนพิษ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ในช่วงนั้น อาจารย์ลันจุนชัยรัตน์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสมาคม วาย เอ็ม ซี เอ ประเทศไทย ได้มาเทศนาที่โบสถ์ร่มเย็น และได้เผยพระวจนะ โดยหนุนใจว่าพระเจ้า จะทรงให้คริสตจักรร่มเย็นเป็นศูนย์กลางการสร้างสาวก อันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่วีรชัยกับชวนพิษ และสมาชิกคริสตจักรเป็นอย่างมาก ท่านผู้ฟังครับ วันนี้เราเล่ากันมายาวนะครับ เพราะว่าเรื่องราวร่มเย็นนี่มากมายครับ ธีรชัยสลานลมซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ปกครองคริสเตียน ที่คริสตจักรร่มเย็น ได้กล่าวเกี่ยวกับการก่อสร้างคริสตจักรร่มเย็นนี้ไว้ ในพระเจ้าผู้ทรงตั้งต้นการดีว่า ข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ได้เคยอยู่ร่วมในประสบการณ์การสร้างอาคารคริสตจักรร่มเย็นในอดีตที่ผ่านมาเกือบสามสิบปีแล้ว นานมาแล้ว ครั้งนั้นเราผ่านมาได้ด้วยความเชื่อและน้ำตา หรือด้วยน้ำตาแห่งความเชื่อ เพราะอาจารย์วีรชัยโกแวร์เป็นศิษยาภิบาล ท่านตัดสินใจด้วยความเชื่อที่จะสร้างคริสตจักรด้วยเงินเริ่มต้นที่มีอยู่เพียง สองหมื่น กว่าบาท สำหรับการก่อสร้างอาคารที่มีราคาเกือบ สิบหก ล้านบาทในขณะนั้น ท่านผู้ฟังครับ เป็นข้อมูลแบบอย่าง จากผู้ร่วมงานของท่านก็คือท่านธีรชัยสลานลม เป็นเรื่องเล่าที่เกิดจากเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นแบบอย่างให้กับเราได้คิด ในที่สุด อาคารคริสตจักรร่มเย็นก็แล้วเสร็จ และทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น สิบหก ล้านบาท ซึ่งเกินกว่าเดิมที่ตั้งไว้เพียง สิบเอ็ด ล้านบาท แต่วีรชัยก็ยังคงเป็นหนี้อยู่อีกประมาณ สี่ ล้านบาท และต้องใช้เวลาอีกราว สิบ ปี จึงจะสามารถปลดหนี้ได้ ท่านผู้ฟังครับ พอมาถึงตอนนี้ ก็ทำให้เราได้เข้าใจอะไรมากขึ้น ความอดทนความมุ่งมั่น ถ่อมใจลงใต้พระบาทของพระเจ้า ยอมรับใช้พระเจ้ามานานแสนนานกว่า หกสิบ ปีได้อย่างไรถึงวันนี้ เพราะ จิตวิญญาณของท่านมุ่งมั่น และเชื่อในพระเจ้า อาคารโบสถ์ได้รับการออกแบบเป็นพิเศษจากบริษัทดีไซน์ หนึ่งศูนย์สาม ซึ่งขณะนั้นเป็นบริษัทที่ออกแบบมีชื่อเสียงแหละครับ เพราะว่าวีรชัยไม่คิดจะติดตั้งเครื่องปรับอากาศด้วยเหตุผลของความประหยัด หลังคาโบสถ์จึงต้องทำด้วยทองแดงเพราะไม่ยอม เอ่อ เพราะมันไม่อมความร้อนล่ะครับ อีกทั้งยังทำหลังคาทรงสูงเพื่อให้มีการไหลเวียนของกระแสลม จึงต้องสั่งซื้อหลังคาโบสถ์แบบพิเศษนี้มาจากประเทศอังกฤษ แต่ต่อมาจำเป็นต้องติดตั้งเครื่องปรับอากาศเพราะจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้น และห้องประชุมก็ร้อนสุดทน นอกจากวิกฤตทางด้านการเงินแล้วคริสตจักรร่มเย็นยังประสบปัญหาด้านอื่นอีกหลายครั้ง แต่มีครั้งหนึ่งซึ่งสาหัสจริงครับ จนสมาชิกกระจัดกระจายหายไปจากโบสถ์หลายคน เหลืออยู่ไม่ถึงสองร้อยคน รวมทั้งเด็กด้วยนะครับ ซีดีฉายได้เล่าว่ารายละเอียดเหล่านี้เนี่ย ถ้าได้สนใจฟังจะเป็นการดี อีกช่วงหนึ่งมีเรื่องใหญ่มาก ตอนที่อาจารย์วีรชัยเดินทางไปเทศนาที่ยุโรปเป็นเวลาหนึ่งเดือน พอกลับมาคุณชวนพิษไปรับที่สนามบิน คุณชวนพิษเล่าให้ฟังด้วยน้ำตาซึมว่า ตอนที่อาจารย์วีรชัยไม่อยู่มีเรื่องในคริสตจักร อาจารย์รู้สึกท้อแท้ใจมากเหมือนกัน ตอนนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้อาจารย์มีสติ จึงพูดคุยกับคุณชวนพิษว่า เมื่อเราเริ่มต้นจากเลขศูนย์ และพระเจ้าอวยพรให้เรามีมากขนาดนี้ ถ้าเวลานี้เหลือไม่กี่คน ก็ไม่ใช่เลขศูนย์เลยทีเดียว เรากลับไปเริ่มต้นใหม่ แม้ได้ลงมาถึงเลขศูนย์ ก็ต้องทำต่อไป เพราะเราเริ่มจากศูนย์ เมื่อกลับไปที่ศูนย์ ก็ไม่กำไรขาดทุน แต่เวลานี้ยังมีคนอยู่ร่วมหนึ่งร้อยคน จึงต้องทำต่อไป ท่านผู้ฟังครับ เราจะจบ การก่อสร้างการก่อตั้งขยายเขตแดนให้กว้างไกลของคริสตจักรร่มเย็นพัฒนาการ สิบเจ็ด เป็นตอนที่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราติดตามในตอนต่อไป ซึ่งจะบอกเรื่องราวต่างๆจนจบขบวนการของเรื่อง ในข้อมูลต่างๆเหล่านี้ เพราะทำให้เป็นกรณีการศึกษาทางด้านการดำเนินชีวิตรับใช้พระเจ้าและฝ่ายจิตวิญญาณของเราทุกคนให้เข้มแข็ง แม้จะตรงเลขศูนย์แต่เราจะผ่านพ้นไปได้ เมื่อเราเชื่อในพระเจ้า ขอพระเจ้าจะทรงอวยพระพรทุกท่านที่ฟังรายการวันนี้และเป็นพระพรซึ่งกันและกันสวัสดีครับ
บอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Sharing love today แบ่งปันรักที่เต็มล้นข้างในไหลจากดวงใจ คือรักยิ่งใหญ่จากเบื้องบน แต่ยังมีแสงดวงดาวสดใสพรางพราวที่เบื้อง